อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review Hub เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ และการรีวิวเชิงลึกวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Mitsubishi Outlander PHEV SUV รุ่นปี 2026 รถ PlugInHybrid ที่หลายคนรอคอย และเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของตลาด SUV ทั่วโลกรุ่นใหม่นี้มาพร้อมการปรับปรุงครั้งใหญ่ ทั้งในด้านการออกแบบ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกล Mitsubishi Outlander PHEV 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ ที่ดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังคมชัดกระจังหน้า Dynamic Shield รุ่นล่าสุด และไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่ช่วยเพิ่มบุคลิกหรูหรา และสปอร์ตมากกว่าเดิมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และการปรับสัดส่วนของตัวถังทำให้รถดูแข็งแกร่ง พร้อมทั้งยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น SUV ครอบครัวยุคใหม่ ที่เน้นความอเนกประสงค์และการใช้งานจริง ในด้านเครื่องยนต์ Outlander PHEV 2026 ใช้ระบบ PlugInHybrid รุ่นพัฒนาใหม่ ที่ผสมผสานเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่และแบตเตอรี่ความจุสูงทำให้สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ไกลขึ้นกว่า 80 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super All Wheel Control ที่เป็นจุดเด่นของ Mitsubishi ให้การยึดเกาะถนนที่มั่นใจทั้งทางเรียบและทางลุยระบบช่วงล่าง และการควบคุม ได้รับการปรับจูนใหม่ เพื่อสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความสปอร์ต ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบหรูหรากว่าเดิม ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งปรับไฟฟ้า พร้อมระบบทำความร้อน และระบายอากาศหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพระดับพรีเมียมพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สบาย และยังคงความยืดหยุ่น ในการพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi Outlander PHEV 2026 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้า และเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการออกนอกเลนและกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง จุดเด่นอีกอย่างคือระบบการชาร์จที่รองรับทั้งการชาร์จบ้าน และชาร์จเร็วทำให้ผู้ใช้สะดวกสบายยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ของรถจ่ายไฟกลับเข้าสู่บ้าน หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าได้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางแบบแคมปิ้งหรือใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยรวม Mitsubishi Outlander PHEV SUV 2026 คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความหรูหรา สมรรถนะ และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหมาะทั้งสำหรับครอบครัว และผู้ที่ต้องการรถ SUV ที่ใช้งานได้รอบด้าน ฝากทุกคนกดติดตาม AutoReviewHub เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด และคอนเทนต์เด็ดเกี่ยวกับวงการยานยนต์แล้วเจอกันในคลิปถัดไป